สวัสดีครับกับผมร้อยตรีนิพนธ์ชูสร้อย จิตอาสาพระราชทาน กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดพิธีกรภาคสนามครับในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมสินค้าโอท็อปนะครับที่มีความสวยงาม และที่สำคัญยิ่งนะครับเป็นฝีมือและองค์ความรู้ของกลุ่มแม่บ้านของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเราไปชมกิจกรรมในวันนี้กันเลยครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
ครับแล้วเราก็ถึงแล้วนะครับบ้านครูรัตดานะครับอยู่หมู่สองนะครับตำบลคลองนานะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา อ่านะครับก็เป็นเจ้าของนะครับผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป ระดับของจังหวัดนะครับเดี๋ยวเรามาชมกิจกรรมในวันนี้นะครับเราไปหาคุณรัตดากันเลยครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
สวัสดีครับ อ่านะครับนี่คือน้องท็อปนะครับน้องท็อปเนี่ยนะครับเป็นบุตรชายของครูรัตดานะครับวันนี้จะให้ น้องท็อปนะครับได้พาไปหาคุณรัตดาแล้วก็ชมกิจกรรมที่เราจะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับสินค้าโอท็อปอ่าไปเราไปกันข้างในกันเลยครับผม สวัสดีครับคุณรัตดาครับ
สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้มาเยี่ยมถึงบ้านเลย
อ่า ใช่ครับคิดถึงมานานแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อน เชิญนั่งก่อนค่ะ โอ้ ดีใจจังเลย วันนี้เดี๋ยวมาถึงบ้าน
ครับ
ค่ะ
ครับขณะนี้นะครับเราก็อยู่กับครูรัตดานะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวให้ครูรัตดาแนะนำตัวเองแล้วก็ได้เล่าแรงบันดาลใจนะครับในการสร้างพระอุโบสถจำลองหลวงพ่อโสธรนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตดามานะคอง ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดแหลมใต้ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เอ่อ วันนี้เราจะพา มามาชม
ครับ
เอ่อ พระอุโบสถจำลองที่เราได้ทำขึ้นมานะคะ จากแรงบันดาลใจค่ะ ครั้งแรกที่ทำก็คือเราประกวดกระทงค่ะ เอ่อ เราได้รางวัลชนะเลิศ เอ่อ ประกวดกระทงในนามกองพลสิบเอ็ดค่ะ แล้วเราได้เงินรางวัลมา เราก็เอามาทำเป็นแบบพิมพ์ เอ่อ ได้เงินอันนั้นมาทำเป็นแบบพิมพ์ค่ะ แกะพิมพ์กันเอง ทำกันเองทุกอย่างเป็นงาน handmade หมดเลย ตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ ทีนี้สินค้าของเราเนี่ยมีหลายอย่างค่ะ เป็นพระอุโบสถ เป็น เอ่อ พานพระ เป็นแบบเล็ก มีหลายอย่างเลยค่ะ
ครับ
อันนี้ เอ่อ งาน handmade เราไม่ได้ทำจากมืออย่างเดียว แต่เราเอาหัวใจใส่ไปด้วย
อ๋อสุดยอดเลยครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ เราใส่หัวใจเข้าไป ในงานที่เราทำนี้ เราพับกีบทีละกีบจากงานฝีมือ แล้วก็การใส่ใจด้วย
ครับ
ค่ะ
อ่าอยากให้คุณรัตดาพาไปชมอ่าขั้นตอนการทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าครับเดี๋ยวเราให้คุณรัตดานะครับพาไปชมขั้นตอนการทำนะครับอ่าเชิญเชิญได้เลยนะครับ
ค่ะ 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 เดี๋ยวเราจะพามาชมนะคะ
อันนี้เหมือนเป็นไข่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เราเริ่มต้นจากไข่เป็ดอะค่ะครั้งแรกเลยนะคะ
อ๋อไข่เป็ดนะครับ
ในองค์ประกอบของพระอุโบสถจำลองนะคะ ตอนแรกเลยเราจะเป็นแบบเล็กอย่างนี้อะค่ะ
ครับ
เป็นแบบเล็ก
อ๋อครับ
อ่า ทีนี้คนก็อยากจะได้แบบใหญ่บ้าง
ครับ
เอ่อ เราก็เลย อืม เราหน้าแปดริ้วเป็นเมืองเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อืม ครับ
ค่ะ เราก็เลยเอาความ ความ ความเป็นแปดริ้วอะค่ะแล้วก็องค์หลวงพ่อโสธรเวลาใครมาแปดริ้วเนี่ย
ครับ
เขาก็จะแก้บนไข่ เราก็เกิดตรงนั้นนะคะ
ใช่
เพราะว่าเป็นสิริมงคล เราก็เลยเอาไข่มาค่ะ
ครับ
แล้วเราก็มาเจีย แล้วเราก็ทำมาทาด้วยสีทองค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็มาทำฐานใส่ไปในไข่ค่ะ แล้วงานที่อยู่ข้างหน้าในพระอุโบสถหลังใหญ่ก็จะเป็นดอกบัวที่บูชาหลวงพ่อโสธร
ครับ
ซึ่งเป็นงานแฮนด์เมดทำจากดินญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
ทีนี้ขบวนการผลิตขบวนการทำเราก็จะพามาชมกันค่ะ ว่าเราทำจากใจจริงหรือเปล่าค่ะเราจะพามาดูขบวนการทำอะค่ะ
อันนี้คือผู้ช่วย
เราก็จะเริ่มจาก เอ่อ เริ่มจากตัดผ้าค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
แล้วเราก็มาพับค่ะ พับทีละกีบค่ะ ทีละชิ้นค่ะ จน เอ่อ ทุกกีบทุกชิ้นทุกสีจนครบเจ็ดสีค่ะ
อ๋อเจ็ดสีก็คือตามวันเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ ตามวันเกิดเลยค่ะ มีครบเลยค่ะ เนี่ย มีครบเจ็ดสีเลยค่ะ ถ้าจะสั่งได้ก็สั่งตามวันเกิดได้เลยค่ะ อันนี้คืองานที่เราพับเสร็จแล้วค่ะ เราจะทำกัน เอ่อ เนื่องจากครูรดายังไม่เกษียณ ก็เลยต้องทำหลังเวลาทำงานค่ะ
ครับ
หลังจากกลับมาจากโรงเรียนแล้ว ก็จะใช้เวลาว่าง หลังจากเวลาราชการเราก็เอามานั่งทำกัน โดยมี เอ่อ ลูกชาย แล้วก็ทุกคนในครอบครัว เป็นอุตสาหกรรมเล็กๆในครอบครัว เพิ่มรายได้ค่ะ เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง งานที่ทำนี้ก็เป็นของจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย
ครับ
ค่ะ เป็นโอท็อปค่ะ อาเดียวเป็น
ครับ
เป็นโอท็อปของจังหวัดฉะเชิงเทรา
ผมเพิ่งจะรู้วันนี้ว่าน้องท็อปเนี่ยเอ่อมีความ
ซึ่ง
ปานีตผมอยากจะทดลองสักอันได้ไหมครับอ่าครูรัตดาครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมา
<chuckles> ได้เลย
ให้ครูรัตดานะครับ อ่าสาธิตแล้วก็ ทำไปพร้อมกันว่าจะทำอย่างไรนะครับอยากทำเหมือนน้องท็อปทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค่ะ
ครับผม
เราก็จะพับลงมาประมาณในใน
ครับ
สี่ ส่วนเราก็จะพับมาส่วนหนึ่งค่ะเอ๊ยอา
ส่วนหนึ่ง ครับผม
แล้วก็พับครึ่ง
อย่างนี้ถูกไหมครับนี้ถูกไหมครับ
อา ถูกค่ะถูกค่ะอ่า
ครับผม
แล้วก็พับครึ่งด้านซ้ายมือค่ะ
พับครึ่งซ้ายมืออ่า
พับลงค่ะ
คือครึ่งปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ และค่ะ
พับ พับลง
แล้วก็พับขวามือ
ขวามือ
ค่ะก็จะเป็นจากสี่เหลี่ยมกลายเป็นสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
ค่ะ
อย่างนี้ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
อย่างนี้สวยไหมครับหรือว่าขี้เหร่
เอ่อ ต้องบีบข้างบนให้อ่าบีบข้างบนค่ะ
อ๋อบีบข้างบนด้วยใช่ไหมครับ
เพื่อไม่ให้มัน
ยังไงต่อครับ
ดีดดีดออกค่ะ แล้วเราก็ จับข้างบนค่ะ
จับข้างบนครับผม
จับจะกดไว้แรงๆ
ครับ
แล้วก็พับด้าน ด้านซ้าย
ซ้ายมือ
พับด้านขวาค่ะ แบบนี้ค่ะ
ซ้ายมือ
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ขวามือ
ค่ะ
อ๋อมันไม่เท่ากันครับ
ต้องให้เท่าค่ะ ต้องให้เท่าเพราะว่างานนี้เป็นงานประณีตและเป็นงาน
อืม อ๋อ
handmade
ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับเออ
แล้ว มัน มันไม่ง่ายอย่างที่คิดอะค่ะ บางคนก็
อย่างนี้สวยไหมครับหรือว่าได้หรือยังยังไม่
ค่ะโอเค
ครับ
สวยค่ะ ให้ให้เท่ากัน <chuckles> สวยจริง
สวยจริงหรือเปล่าครับ
ๆ ค่ะ สวยจริง ๆ ใช้ได้ ใช้ได้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
อืม
พอเสร็จแล้วเราก็จับด้านบนค่ะ
จับตำบลครับผม
ค่ะ จับด้านบนไว้ แล้วก็เอาแม็กหนีบค่ะ แม็กหนีบแบบนี้
อ๋อ
ค่ะ
ต้องต้องให้ลายเรียบอยู่ด้านนี้หรือสลับกันได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราติดเนี่ยมันจะไม่ตรงกันค่ะ
อืมไม่ตรงกันประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ต้องไม่หลุดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
อ๋อผมก็ เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ดูนะครับว่าสวยหรือไม่นะครับ
<chuckles>
ถ้าเกิดน้องท็อปทำไม่ทันผมสามารถที่จะมาช่วยได้นะ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะค่ะอันนี้ก็อยากให้กลุ่มแม่บ้านของเราได้มี
อ๋อครับ
อาชีพเสริมค่ะเราก็อยากสนับสนุน
อ๋อเยี่ยมเลยครับ
เพราะว่าในช่วงงานเกษียณ เอ่อ จะมีออร์เดอร์มาเยอะอยู่เหมือนกัน เราทำไม่ค่อยทัน เราก็จะเอากลุ่มแม่บ้านมาช่วยทำค่ะ เป็นการเพิ่มรายได้ เพิ่มครอบครัว ถึง เอ่อ เอ่อ สามีเป็นทหารเขาจะอยู่ด้านหน้า แต่เราอยู่ด้านหลัง เราก็จะคอยสนับสนุนเพื่อให้ครอบครัวของเราได้ยั่งยืนมากขึ้นค่ะ
ครับผม อ่าผมเห็นด้านหลังนะครับมี อ่าพระอุโบสถค่อนข้างมากจะให้คุณรัตดาแนะนำว่า
ค่ะ
อ่าขนาดต่างๆนี้เหมาะกับโอกาสแบบไหนมั่งครับ
ค่ะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงงานเกษียณ
ครับ
ขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็ย้ายตำแหน่งอย่างนี้ค่ะ
อาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะ
ครับ
แล้วก็ซื้อไปเป็นของฝากของที่ระลึกของ
ให้
ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่ง ไม่มีที่ไหนนะคะหนึ่งในแปดริ้วคือที่กองพลสิบเอ็ดของเราเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ครับแต่นี่มีที่เดียวด้วยเลยใช่ไหมครับ
ที่เดียวค่ะแล้วก็ของเราจดสิทธิบัตรเรียบร้อย
อ๋อสุดยอดมากเลยครับ
ค่ะจดสิทธิบัตรเรียบร้อยเลยแล้วที่
อ๋อ อ๋อใช่ ใช่ตรงนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้อันนี้
อ๋อ นี่เลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะอันนี้เป็นโอท็อปของเราค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ค่ะ อันนี้เราจะมีครบเจ็ดสีเลยค่ะ
เจ็ดสีนะครับ
มีครบเจ็ดสีตามวันเกิด
ครับ
เพื่ออะไรคะที่เราทำตามวันเกิดเพื่อว่าเวลาใครเอาไปมอบให้เนี่ยค่ะ
ครับ
เหมือนเราตั้งใจที่จะเอาไปมอบให้
อ๋อใส่ใจด้วย
อ๋อค่ะ
อ๋อ เขาเกิดวันจันทร์ เขาเกิดวันอังคาร
ใช่
ประมาณนี้ใช่ไหมครับตามสีเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ และเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณรัตดาครับ อ่า นะครับ โรงเรียนจิตอาสานะครับ เปิดโอกาสให้ประชาชนนะครับ ที่ อ่า มีเรื่องทุกข์ใจนะครับ เรื่องเดือดร้อนต่างๆนะครับ โรงเรียนจิตอาสาเนี่ยนะครับ อ่า มีช่องทางให้ ห้า ช่องทางนะครับ จิตอาสาช่วยได้ ห้า ช่องทางก็คือช่องทางที่หนึ่ง นะครับ อ่า คอมเมนต์นะครับ ใต้โพสต์นะครับ ช่องทางที่สองก็คือร้องทุกข์ผ่านแชทนะครับ ช่องทางที่สามก็คือขอความช่วยเหลือนะครับ ผ่านการไลฟ์สดเลยนะครับ ช่องทางที่สี่ก็คือสายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เรามีเจ้าที่รวบรวมปัญหา แล้วก็ เข้าไปแก้หาให้ทันท่วงทีท่วงใดนะครับ แล้วก็ช่องทางสุดท้าย
ค่ะ
ช่องทางที่ห้าก็คือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ที่อยู่ในคลิป หรือในจุดที่มีการประชาสัมพันธ์ของจิตอาสาช่วยได้
ค่ะ
นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สถานที่นะครับ บ้านของคุณรัตดานะครับ ขอบคุณ ขอบคุณคุณครูรัตดานะครับ แล้วก็น้องท็อป นะครับ ที่มีโอกาสที่จะ ได้ประชาสัมพันธ์ แล้วก็แนะนำอาชีพของคนที่ อยากมีอาชีพเสริมต่างๆนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนำให้กิจให้กับจิตอาสาด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ทางช่องทางของเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ ทาง Facebook TikTok YouTube อ่ารับก่อนจากกันไปนะคุณรัตดามีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับผม
ค่ะก็ขอขอบคุณคณะผู้จัดทำจิตอาสาทุกท่านนะคะที่เปิดโอกาสให้เรามาวันนี้ค่ะถ้านึกถึงของฝากของที่ระลึกของจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ขอ พระอุโบสถของเราไว้ให้ท่านผู้ชมทุกคนได้อยู่ในอ้อมใจด้วยนะคะถ้ามีของฝากแล้วเราก็ภูมิใจค่ะภูมิใจผู้ให้แล้วก็ภูมิใจทั้งผู้รับค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็คุณรัตดาแล้วก็น้องท็อปนะครับต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน